สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้า วันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับ เป็น Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดสอง GLS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ลูกค้า ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันกันเลยนะครับ นี่ครับ สีสวยครับ สีสวยเดิมบางทุกชิ้นครับ นี่ครับลูกค้าดูนะครับ พร้อมทรงหล่อๆนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์จัดให้ครบนะครับ ตัวนี้พร้อมล้อแม็กนะครับ พร้อมล้อแม็กขอบสิบห้านี่ครับ กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังใช้ได้ครบหมดทุกตัวนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์มีสองจุดนะครับ เซ็นเซอร์มีสองจุดนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับโลโก้ Attrage ครับ สปอยเลอร์สวยๆ พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ อยู่บนสปอยเลอร์นะครับ นี่ครับ สีสวยๆครับลูกค้า นี่ครับกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ นี่ครับกุญแจ keyless นะครับ ลูกค้า นี่ครับ สีสวยๆครับ นี่ครับ ไฟหน้าใสๆครับ ไฟตัดหมอกอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ดูครับสเกิร์ตหน้าครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สเกิร์ตหน้าสวยๆเลยครับไฟหน้าครับ สวยๆครับดูฝากระโปรงครับลูกค้านี่ฝากระโปรงนี่ครับ สวยกริบครับ เดิมทุกจุดครับคันนี้การันตีแน่นอนครับ หลังคาครับนี่สีไม่มีร่อนนะครับ ตัวนี้กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ แม็กเป็นขอบสิบห้านะครับ ขอบสิบห้า อาร์ อี สามศูนย์นะครับ พร้อมยางโตนะครับ เต็มซุ้มครับ เต็มซุ้มสวยๆครับ เข้ากับสเกิร์ตเลยครับ นะครับ นะครับ เอ บี เอส มีคู่หน้านะครับ ตัวนี้ลูกค้า เป็นกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้นี่ครับ สวยๆครับ ยางดอกล้นครับ ใช้อีกยาวครับลูกค้า อ่า นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่กระจกข้างครับ อ่า ให้ดูครับ สีฉ่ำๆเลยครับ นี่ครับ นี่กันศาสตร์ Attrage นะครับ นี่กันศาสตร์ Attrage สวยๆครับ ติดให้ครบสี่บานนะครับ นี่สติกเกอร์กระจกอะไรมอกอยู่ครบครับ เดิมโรงงานทุกชิ้นครับผม นี่ครับ เดิมหมดทุกชิ้นเลยดูนะครับ นี่แผงอะไรอยู่ครบครับ แผงจิ้งหรีดอยู่ครบนะครับ นี่แผงกันน้ำอ่าเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแผงประตูกันนะครับ ลูกค้า นี่ครับ แผงประตูไม่มีแตกนะครับ ไม่มีแตกไม่มีริ้วรอยนะครับ สวยๆครับ นี่เป็นซอกครับลูกค้า นี่ครับ มาร์คชอล์กยังอยู่นะครับ มาร์คชอล์กแต้มเดิมทุกตัวครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ นี่ครับน็อตครับ กันรอยแอคทาร์นะครับอยู่ครบครับ พร้อมโค้ดครับโค้ดเดิมโรงงานนะครับนี่ นี่ครับ ที่ลมยางนี่ครับ มาร์คช็อคอยู่ครบครับนี่ สวยๆครับ เหรียญบาทอยู่ครบนะครับเหรียญบาทอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ครับเม็ดอาร์ครับลูกค้านี่อยู่ครบครับ หัวน็อตครับ แต้มสีหมดนะครับ หัวน็อตเดิมโรงงานทุกตัวครับเนี่ยมาช็อคยังอยู่นะครับ อ่า นี่ครับ ดูครับ สวยๆครับ อ่าภายในครับ เบาะเป็นตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับครีมปนดำนะครับตัวท็อปสุดนะครับ นี่กันรอยแอคทาร์เดิมนะครับเนี่ย มาช็อคอยู่ครบครับทุกตัวนะครับ นี่โซ่ครับ นี่แผงประตูครับ อันนี้กันล็อกเด็กเด็กเล่นนะครับเด็กเวลาเปิดประตูครับเวลาเด็ก อยู่ด้านหลังนะครับกันไม่ให้เปิดจากด้านในนะครับนี่ครับ อยู่ครบครับ สวยๆครับ สวยคุ้มแน่นอนครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง เองนะครับลูกค้า เครื่อง หนึ่งจุดสอง เองครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง มาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่ครับสวยๆครับ ดูครับประตูครับ กันล็อกเหมือนเดิมใช้ได้ครบทุกจุดนะครับผมเนี่ยมาร์คช็อคอยู่ทุกตัวครับนี่ครับ มาร์คช็อคนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ครับ สวยๆเลยนะครับ กันรอยแอคทานอยู่ครบครับนะครับ มาร์คช็อคอยู่ครบครับ ดูครับแอร์แบ็กเป็นคู่หน้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่ครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ อ่าดูครับนี่ครับ สวยๆเลยครับ มาร์คช็อคอยู่ทุกตัวครับ เอาแผงประตูครับมานี่ สวยกิ๊บครับ เนี่ยครับ มาร์คช็อค อยู่ทุกตัวครับเม็ดอาร์ครับครบหมดครับนะครับเหรียญบาทอ่าเหรียญบาทอยู่ครบนะครับนี่ มาสอบฝั่งนี้กันนะครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสีสวยครับสีสวยน่าใช้ประหยัดครับตัวนี้ อ่าดูนะครับ ตัวนี้เติม เดี๋ยวพาดู ฝั่งถังน้ำมันแล้วก็ท้ายกันนะครับ ดูครับ นี่ เติม อี สิบ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งได้ครับประหยัดสุดๆครับเครื่องพันสองด้วยนะครับนี่ ถังน้ำมันใสๆเลยนะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับอ่า นี่กระโปรงกว้างๆครับนี่สวยๆครับนี่เดิมทุกจุดครับเหรียญบาทครับ เม็ดอาร์คกับรางน้ำครับ สวยๆเลยครับนี่ น็อตท้ายไม่ขยับสักตัวครับ ดูฝากระโปรงครับนี่ สวยๆครับเดิมๆครับ อ่าไม่ขยับสักตัวครับ เหรียญบาทอยู่ครบครับ อ่ะฝากระโปรงครับนี่ มาร์คช็อคอยู่ครบบนหัวน็อตทุกตัวครับ ไฟเบรก แอล อี ดี นะครับอยู่ด้านในครับผม ดูครับสวยๆครับ แผ่นแผ่นรองไม้อะไรอยู่ครบหมดนะครับทั้งยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบครับนี่ครับ ดูครับท้ายสวยๆครับ ไม่เข้าไม่แก๊สแน่นอนครับ ไม่เคยแก๊สแน่นอนนะครับ กุญแจตัวนี้เป็นแกคีเลสนะครับมีเปิดท้ายด้วยนะครับนี่ครับเปิดท้ายนะครับ นะครับ นี่เปิดได้นะครับอ่า เดี๋ยวพาดูด้านห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า ห้องเครื่องก็สวยกิ๊บเหมือนกันครับ สวยน่าใช้แน่นอนครับคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนครับ ดูด้านห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า อ่าฝากระโปรงครับเพจมอกอะไรอยู่ครบครับเพจมิตซูจะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับ นี่เหรียญบาทครับอยู่ครบครับ นี่ชี้ฝากระโปรงครับอยู่ครบครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับลูกค้าดูนะครับอ่าไม่ขยับสักตัวนะครับ ดูครับซอกครับเดิมหมดครับหัวน็อตไม่เคยแกะครับ มาร์คช็อคครับ มาร์คช็อคห้องเครื่องครับอยู่ครบครับนี่ครับ มาร์คช็อคอยู่ครบทุกตัวครับดูคานหน้าครับ คานหน้าเดิมๆครับ นี่ดูนะครับ ด้านในไม่เคยแกะนะครับนี่ครับ นี่ แผ่นความร้อน เดิมโรงงานนะครับนี่ เหรียญบาทครับอ่าอยู่ครบครับ ห้องเครื่องใสๆครับไม่แห้งไม่มีเยิ้มนะครับแห้งกริบครับแห้งกริบเลยนะครับนี่ครับดูครับ เกียร์เกลืออะไร smooth ปกตินะครับ นี่ครับลูกค้าเดิมรักษาดีมากครับคันนี้ลูกค้า ลูกค้าเก่ารักษาดีมากนะครับ ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับนี่ ดูครับเม็ดอาร์ครับอยู่ครบครับ ทุกจุดนะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันก่อนนะครับอีกรอบนะครับลูกค้า ลืมดูเม็ดอาร์คฝั่งนู้นครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับ เม็ดอาร์คหลังคานะครับนี่ สวยเดิมทุกจุดครับ สวยเดิมทุกจุดเลย สวยเดิมทุกจุดนะครับ อ่า เดี๋ยวฟังฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับลูกค้า ตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่าใช้เดียวติดครับลูกค้าปุ่มสตาร์ทนะครับนะเปิดแอร์นะครับแอร์จะเป็นระบบออโต้นะครับ เดี๋ยวพามาดูลูกเล่นกันอีกทีด้านในนะครับเนี่ย แม่สวยๆครับนิ่มๆนะครับ อ่าพัดลมแอร์ทำงานแล้วนะครับปกติครับ อ่า นิ่งๆเลยครับ ไม่ไอไม่ควันครับ อ่า นะครับนิ่งๆเลยครับ เสียงพัดลมแอร์ทำงานปกติครับ อ่า ปิดฝากระโปรงแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับลูกค้า อ่า ดูนะครับอ่าแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องครับ เดี๋ยวพาดู ห้องผู้โดยสารกันนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆเหมือนกันครับอ่า นี่ครับ เบาะหนังไม่มีขาดนะครับเบาะครีมนะครับอันนี้ชั้นวางแก้วครับใช้ได้ปกตินะครับลูกค้า แผงหลังครับ ไม่แตกไม่ร่อนไม่หักนะครับ หลังคาครับ หลังคาสวยๆเลยนะครับ ดูครับลูกค้า หลังคาสวยๆครับ อ่าที่ เท้าแขนได้หมดนะครับใช้ได้ครบพับได้หมดทุกตัวนะครับเนี่ย นะครับ สวยๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกตัวครับเนี่ย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมดนะครับเนี่ยกุญแจคีย์เลสนะครับ ดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอร์แบ็กคู่นะครับพวงมาลัยมังตินะครับ อ่านี่ครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ดูครับหลังคาสวยๆไฟในกิ่งอะไรใช้ได้ครบนะครับลูกค้าเนี่ย มันกันแดดครับสวยๆครับมีกระจกทั้งสองฝั่งนะครับ มันกันแดดครับนี่ครับ ดูครับสวยๆครับ หลังคาสวยๆเลยครับ ตัวนี้ไม่วิ่งเพียง แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับไม่แท้ครับไม่กลับไม่กอแน่นอนครับ ไม่กลับไม่กอแน่นอนครับนะตัวนี้ครับ เนี่ยไฟตัดหมอกใช้ได้ปกตินะครับออกแล้วนะครับด้านหน้าปิดครับ ตัวนี้ ดูจอกันนะครับ จอเล่นดู YouTube จับ จี พี เอส นำทางได้หมดนะครับนี่ครับ YouTube อะไรครับใช้ได้ ปล่อย hotspot เชื่อมเน็ตได้หมดนะครับตัวนี้ครับนี่แอร์ออโต้นะครับนี่ เพิ่มอุณหภูมิครับ ตัวนี้เพิ่มพัดลมครับ แอร์หนาวครับเนี่ยพัดลมอย่างแรงเลยนะครับ ดูนะครับดูเสียงพัดลมครับใช้ได้หมดนะครับ ไฟตัดหมอกด้านหลังอะไรใช้ได้ครบนะครับลูกค้านี่ครับ สวยๆครับ book service อะไรอยู่ครบครับหนังสือคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ อยู่ครบหมดครับ ลูกค้าเก่ารักษา ดีมากครับคันนี้อ่า ใบเช็คศูนย์อะไรอยู่ครบนะครับ อ่าเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแล้วนะครับ ลูกค้าอ่า นี่ครับเดี๋ยวพาดูกระจกกันนะครับ อ่ากระจกด้านนี้เป็นออโต้นะครับนี่กดครั้งเดียวนะครับลูกค้านะขึ้นหมดนะครับ อ่า ดูนะครับ อืมขึ้นหมดทุกบานครับ ดูฝั่งคนขับกันนะครับ อ่า ขึ้นหมดนะครับ สวยๆครับ ไมล์แท้แปดหมื่นห้าปุ่มสตาร์ทนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับกระจกปรับข้ามไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับลูกค้า สวยๆครับสวยๆประหยัดพร้อมใช้ครับคันนี้ บอกเลยพร้อมใช้มากครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะผมขอเปิดราคาเลยนะกันนะครับลูกค้าคันนี้ผมขายอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันบาท อ่า ถ้าจะจัดนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเริ่มต้นนะครับอ่าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกหกสิบ เจ็ดสิบสอง สี่สิบแปดได้หมดนะครับจัดให้ได้หมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆครับกรณีติดแบ็คลิสก็ออกได้ครับแต่ต้องดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้คันนี้ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อยู่ไหนก็ออกได้ครับผมมีบริการเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับเครดิตดีรับรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจัดส่งนะครับลูกค้านี่ครับ สวยๆครับ อ่าถ้าสด โทรมาคุยกันครับจัดให้ได้หมดครับสดผ่อนครับผมอ่าฝากไว้อีกลำนะครับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะครับตัวท็อปนะครับปุ่มสตาร์ทถ้าสนใจ โทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ตามตูมรถบ้านยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณครับผม